ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ จี ที เอ อีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวภาคนี้นะฮะเรามาทำภารกิจกันต่อนะฮะ อุ๊ย ภารกิจนี้ที่เราเผาบ้านเขานี่หว่าอุ๊ยทำไมมีตำรวจอยู่หน้าบ้านด้วย เอ้ย อะไรอะ
Look at my house.
ลูคัสมา
He's a goddamn nut job. Calm down, sir. If you could just give me a detailed description. Thin, sallow, definitely an addict of some sort.
อุ๊ย
He smells like he hasn't bathed in weeks.
ตำรวจ มาที่บ้านด้วย อ่า
White, middle-aged. Sir, we're gonna need a little more to go on than that.
มันแบบเอ้ย ขาว ไม่ไม่ถึงว่า
He's a white trash lunatic.
คนที่เผาบ้านนี่
I don't know what to tell you.
เป็นใครเออเป็นคนนู่นอ่า
That describes half this town,
ให้คำ ปากคำอะไรก็ ว่ากันไปอ่า เราลงไปเลยแล้วกัน สวัสดีครับ
Well, not the half that I live in, thank God.
ประกันภัยมาเลยครับ
I'm president of a real estate company.
อ่ะ
Tony!
Where's your wife? You owe me.
ไหน <laughs> อ๋อ
Officers, here he is. This man is insane. He destroyed my house.
อ้าว
Whoa! Hey! No, wait a minute.
ไอ้นี่แหละ
You asked me.
He's, he's ruined my life. He's, he's, a, he's a stalker.
เขาบอกว่านี่ไง ไอ้เทรเวอร์เนี่ยแหละเป็นคนเป็นคนเผาบ้าน
He's a con artist.
เขา
Yeah, get him.
อ้าว เฮ้
Freeze! Hands in the air.
เดี๋ยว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 สรุปไอ้นั่นมันยังไง อ่าโอเค
I don't think so!
สนุกเลยโอเค <laughs> ไอ้เจ้าไอ้เจ้าหมอนั่นจำได้ไหมฮะครั้งก่อนตอนนู้น ที่เขาให้เรามาเผาบ้านอะจำได้ป่ะฮะอ่า และตอนนั้นรู้สึกภารกิจนั้นจะบั๊กด้วยนะฮะปรากฏอันนี้เป็นไงฮะ คราวนี้พอเรา
Shit! Two-faced Weasley! Fuck! You can't hide from Trevor Phillips!
คราวนี้เหมือน ไปไปมาเหมือนแบบเขามาป้ายให้เราผิดว่าแบบเออเนี่ยแหละ
You!
เออนะจงเข้าใจตรงกันนะฮะคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตำรวจมาที่บ้านได้ยังไงนะแต่ก็โอเค เออเออนั่นสถานีตำรวจหรือเปล่า <laughs> โอเคอ่ะเลี้ยวซ้ายคณะตำรวจนะเข้าซอยไปเลยติ๊กตอกซอยนี้ที่เราเคยปล้นร้านเพชรไงจำได้หรือเปล่าปั๊บเอาให้ เนี่ยแหละฮะเดี๋ยวก็พ้นละ มั้งนะ มั้งนะ ตำรวจเต็มเลยเดี๋ยวคงพ้นแล้วล่ะอ่านะ โอเคอู้อู้ โอเค <laughs> ทำไมเขา ตำรวจล้อมพื้นที่เต็มไปหมดเลย คือมันเป็นอย่างเงี้ยคือครั้งก่อนเขาให้เราเผาบ้านใช่ไหมอ่าเพื่อเหมือนแบบเขาจะได้เอาเงินจากประกัน ประกันอัคคีภัยอะไรอย่างงี้ไงฮะ โอเค เขาเห็นเราเลยอู้ตำรวจอู้ตำรวจโคตรเก่งเลย <laughs> ตำรวจโคตรเก่งเลยเราจอดอยู่ในนี้ยังอุตส่าห์มาเห็นอีกโอ้โคตรเก่งเลยเขาเขาเห็นเราได้ยังไงอ๋อ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยมาด้านนี้แล้วกันอ่าฮะ งั้นงั้นเอาเป็นว่าขับออกนอกออกออกนอกจุดเกิดเหตุน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะ โอ้ เดี๋ยวดูดีว่าเป็นไงต่อหลังจากที่ว่าเราเขาชี้ป้ายให้เราผิดนะฮะ อู้ เนี่ยพ้นตำรวจละอ่า ไหนดูดิเราจะไปต่อว่าเขายังไงบ้างวะเออ พ้นแล้วล่ะ พ้นแล้วฮะโอเคแล้วเราก็จะโทษ เออ แล้วแล้วแล้วยังไง auto save อ่าภารกิจนี้ก็รู้สึกจะวิ่งหนีตำรวจนานไปนิดนึงอ่าแล้วไงต่อคือ งั้นก็คงเหลืออีกหนึ่งภารกิจแล้วล่ะฮะก็คือภารกิจปล้นนั่นเองฮะซึ่งจะต้องหารถจากสถานที่ต่างๆนะฮะ เออโอเคซึ่งสถานที่นั้นนะฮะสามารถหาได้จากอีเมล นะฮะโอ้ชนป้ายเข้าไปหนึ่ง แต่ว่า ตำแหน่งรถมันอยู่ไหนเนี่ยสิเนี่ยมีรถสี่คันเว็บ เนี่ยสถานที่แรก สถานที่แรกคือที่ตรงนี้อ่าฮะและสถานที่หนึ่งก็คือแถวๆตรงนี้และ ก็ตรงนี้ นะฮะสามที่ แล้วเราจะ ไปรู้สถานที่มันไหมเนี่ยฮะ <laughs> โอเค นะฮะ ตำแหน่งแรกมันอยู่ตรง นี้ฮะตำแหน่งแรก <laughs> อยู่บริเวณแถวๆตรงนี้ฮะ ก็เดี๋ยวลองขับไปดูก่อนแล้วกันนะฮะอ่าผมยอมรับฮะว่าผม Google มาฮะ เพราะผมจำสถานที่ไม่ได้มันเป็นภาพอย่างเงี้ยจำไม่ได้ชื่อชื่อซอยชื่ออะไรเงี้ยจำไม่ได้นะฮะ ก็นั่นแหละฮะอากูมาฮะโอ้โหขับรถโอ้ขับรถได้เมามากเลยเลื้อยเป็นงูเลย นี่แหละอ่าเขาบอกว่ามันอยู่นี่นี่ นี่แหละอ่ะ นี่แหละอ่าฮะ คันนี้แหละที่เราพูดถึงอ่าฮะฮ่าฮ่า ฮ่าดาดาดาตาตา ฮาดาตาดาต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 า คันแรกฮะ คันแรก คือเขาให้ทั้งหมดสี่คันถูกต้องป่ะฮะ คันแรกที่เป็นตำรวจเนี่ยก็คือเราเอาไปเรียบร้อยแล้วคืออันนั้นมันมีแบบส่งมันส่งคำใบ้มาให้ไงส่วนสามคันที่เหลือก็ก็เนี่ยฮะที่เราจะต้องมานั่งไล่ไล่ตามไล่ตามล่าเอานะฮะซึ่งรถมันเป็นรถที่แบบว่าอุ๊ยแรงใช้ได้ อุ๊ยแรงดีจังเลยอุ๊ยอุ๊ยอย่าชนนะฮึ เราต้องไปส่งที่ไหนเนี่ยโอ้ ไกลใช้ได้อ่าตรงเลี้ยวแล้วกัน อืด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 น่า รู้สึกรถคันนี้มันนุ่มดีจริงๆเลย วิ่งเงียบเงียบซิงซิง การควบคุมใช้ได้ เลย พาไปไหนฮะถึงไหนฮะอ่าอ่าอ่าอ๋อ รู้สึกจะ ส่งแถวแถวหลังหลังการบินไทยมั้งฮะ <laughs> หลังหลังสนามบินฮะ หลังการบินไทย ไม่รู้ดิถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นไม่ใช่เนาะอ๋อใช่ป่ะ อ่าใช่หรือเปล่าอ่ามันอ๋อมันคือที่ซ่อมรถอ๋อ อ๋อแล้วรถเข้าไปจอดข้างในตรงนี้หรือเปล่า ไม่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  ไม่ใช่ เออ เออผมไม่ถึงเข้าไปจอดข้างในเลยใช่ไหม เข้าไปข้างในเลยใช่ไหมอ๋อโอเคเข้าไปข้างในอ่ะ โอเคพอเข้ามาข้างในเสร็จปุ๊บแล้วก็ ซื้ออะไรไปก็ได้นะ go อะไรวะตึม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 อ่ะอ่ะอ่ะกระจกมืด อ่ะ go เออมันคือล้อรถใช่ไหมฮะ อ่า อ่ะออก เหรอ จบแล้วเหรอ เนี่ยมันบอกให้ออก มันเป็นล้อชนิดไหนฮะมันเป็นมันมัน อ่ามันเหมือนมันเหมือนแบบล้อแบบรถ Monster Truck เนาะ ถ้ามองดีๆผมมองไม่ค่อยเห็นนะอ่าเห็นป่ะมันจะแบบเหมือนดอกยางมันจะเยอะพิเศษมันสามารถแบบ มันสามารถ การควบคุมมันน่าจะดีกว่ามั้ง <laughs> หรือมันลุยในพื้นที่แบบถนนออฟโรดได้ดีกว่าหรือเปล่าไม่รู้เนาะเห็นราคามันแพงใช้ได้อยู่นะ อืดอุ้ยถนนเส้นนี้ไม่เคยขับเลยเนี่ยอ๋อมันเป็นมันเป็นถนนด้านล่างสนามบินวิสวยงามให้ feeling มันอยู่ต่างประเทศเออ เสียดาย <laughs> อุตส่าห์ไปอัปเกรดรถมาตั้งแพง โอเคฮะไปจุดแรกเรียบร้อยจุดแรกจุดแรกจุดแรกอืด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 ส่งรถครับพี่ ส่งรถฮะส่งรถไม่ใช่โอ้โห ส่งรถ ยังไงอะไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ส่งรถข้างหน้านี่บันเทิงเลยเนี่ยโอ้โหแป๊บหนึ่งใจเย็นค่อยๆพูดกัน ส่งรถยังไงตรงไหนอ๋อ อ๋อโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ออกจากรถ แล้วก็ออกไปกึ๊บ แล้วก็ได้มาแล้วหนึ่งคัน มา Mission Pass โอเคแล้วก็เอ่อ เปลี่ยนตัวละครฮะ เป็นตัว อ๋อโทรหาก่อน Hello
The first one of those cars is ready to go,
รถคันแรกส่งไปเรียบร้อยแล้ว
Mo.
Mo? Oh, Mo Lester. Yeah, very good.
อ่ะเอาคนนี้ส่งบ้างแล้วกันนะฮะ ต่อไปเป็นอีกหนึ่งพิกัดฮะ ซึ่งมันจะอยู่ที่ชั้นบนของลานจอดรถ เออรถใหม่เอี่ยม อิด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 เอาสกอตไบรท์ล้างจานมาเช็ดถู <laughs> โอเคฮะ ซึ่งพิกัดอีกจุดหนึ่งนะฮะ ก็คือมันจะอยู่ตรงหลังคารถ ซึ่งมันจะอยู่แถวแถวตรงเออ ตรงเออตรงตรงนี้ ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม น่าจะเป็นลานจอดรถ เออ น่าจะ มั้งอ่ะไม่รู้ enter ละ อ่า ไม่ไม่เอาเอา ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอเค <laughs> ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเค อ่ะขับรถไปไม่เอาขับมอไซค์ไปแล้วกัน มอไซค์ตกมอไซค์เจอรถบรรทุกกระซวยไป ตกมอไซค์ตกมอไซค์เจอรถบรรทุกคุณจะทำยังไง <laughs> มอไซค์ตกมอไซค์ เจอรถบรรทุกกระซวยไป ขับรถมอไซค์ตัดหน้ารถบรรทุกสุดยอด มันก็ซิ่งได้ดีเหมือนกันครับมอไซค์มอไซค์ตกมอไซค์มันเป็นเพลงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันเป็นเพลงไม่รู้ว่าตอนนั้นเพลงนี้เจอในเกมออดิชั่นสมัยก่อนอะมอไซค์ตกมอไซค์แล้วผมก็มาแต่งมั่วเจอรถบรรทุกก็ซวยไป ใกล้ถึงยังอาจเกตยังไม่ตกมอไซค์ฮะ แฟรงกิ้งเราแฟรงกิ้งของเราคงไม่ขับรถให้ตกมอไซค์นะฮะ เอ้ยลอยได้ลอยได้โอ้ไม่โอ้แม่เจ้าโอ้ขอโทษ ไม่ตกมอไซค์ฮะ <laughs> แต่ ไม่ตกมอไซค์ฮะแต่ว่าชนมอไซค์ฮะอ่าโอเคสีเขียว ข้างหน้า มันต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งในอาคารลานจอดรถข้างหน้านั้นนะ ไม่ใช่ no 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 อ่ะ เขาบอกว่า อ้าวมัน on the top level ชั้นบนสุด ของลานจอดรถ นี่เราก็ขับย้อนสอนเนาะ <laughs> แต่เจอยังเอ่ยชั้นบนสุดไม่ยังไม่ถึงชั้นบนสุด ยังไม่ถึงอีกเหรอโอ้ให้ตาย ถึงชั้นบนสุดยังยัง ยัง ขับไป เอ๊ะแต่ชอบนะเวลาขับแบบในแง่แบบมันมีเสียงกล้องด้วยให้ feeling เหมือนแบบของจริงมากเลยอ่านี่คือชั้นบนสุดแล้วนะในรถของเราน่านรถของเรานะครับท่านผู้ชม จอดข้างๆตรงนี้แหละเออเป็นอะไรที่สุดยอดมากฮะจอดรถในช่องทางคนพิการ <laughs> นี่ แล้วไงฮะต้องเอาไปแต่งอีกใช่ไหมฮะ ก็เอาแต่ละตัวการ์ตูนเอ้ย <laughs> ตัวตัวละครหนึ่งตัวละครหนึ่งหนึ่งแต่งแล้วกันนะฮะ ก็คือจะได้ถัวเฉลี่ยเงินกันไงเออ เพราะว่าเวลาได้เงินก็ได้เงินกันเท่าๆกันนะฮะเพราะฉะนั้นรถก็ต้องจ่ายกันแบบเท่าๆกันด้วยนะฮะ คือจริงๆจะลงทางลัดก็ได้นะฮะ ปัง ลงทางลัดก็ได้นะ แต่ผมไม่อยากลง ลงเนี่ยแหละ เดี๋ยวลงไปแล้วคว่ำ อ่า แฟรงกินรวยอยู่แล้วฮะ ตอนนี้นะ แฟรงกินกับไมเคิลนะฮะ มีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วนะฮะ ธุรกิจก็คือเนี่ยฮะ ก็คือได้ซื้อธุรกิจ ธุรกิจเอาไว้นะฮะ ภายในเมืองแห่งนี้นะฮะ เช่นของไมเคิลนะฮะ จะเป็นธุรกิจ โห ชนรถตะปี้ดับบันหมดเลย ของไมเคิลนะจะเป็นภารกิจ เอ้ย จะเป็นธุรกิจนะฮะ คล้ายๆกับ เซเว่นทเวล นะฮะ เซเว่นอีเลฟเว่น อ่ะ แล้วก็ของไมเคิล ฝั่งของของแฟรงกินนะฮะ แฟรงกินเขาเป็นคนขับรถเก่งใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยให้แฟรงกินเนี่ยซื้อธุรกิจขับแท็กซี่นะฮะ ภายในเมืองนี้ เนี่ยฮะ แท็กซี่แบบด้านซ้ายเนี่ยฮะ ก็คือเป็นธุรกิจของแฟรงกินแล้ว เพราะฉะนั้น ภายในเมืองแห่งนี้ แฟรงกินสามารถ ภายในเกมแห่งนี้ แฟรงกินสามารถนั่งแท็กซี่ฟรี ไปที่ไหนก็ได้ จะไกลเท่าไหร่ก็ได้ จะทำ จะขับจะอะไรก็คือฟรีหมดนะฮะ นั่งแท็กซี่อะไรเงี้ย เออ ฟรีหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นก็นั่งแท็กซี่ได้ คือเวลาจะขับไปไหนไกลๆก็เรียกแท็กซี่เอานะฮะ แล้วก็กด skip เอานะฮะ ข้ามเอา มันก็จะเป็นการเดินทางที่รวดเร็วมาก ก็ให้มันเหมาะสมหน่อย เออ คนที่ขับรถเก่งก็ให้เป็นเจ้าของธุรกิจแท็กซี่ไป ส่วนเจ้าเทรเวอร์มันทำอะไรเก่ง ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ ซ่อมรถก่อนอ่ะ
There, looks like the day you bought it.
<laughs> อ่า แล้วก็ go heist อ๋อ โอเค ออก อ่ะ extra หน่อยก็ได้ อ่ะ ฟรีมืด โอเค ไป ออก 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 เย็ด ไม่รู้ว่ามัน มัน มัน มันเขียนเหมือนแบบการโจร โจรกรรมอะนะ heist อะไรประมาณเนี้ย การย่องเบา ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะนะ หรือว่ารถมันเสริมเกราะให้แข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวไปแอบดูแป๊บหนึ่ง ไปแอบดูย้อนหลังแป๊บหนึ่งว่ามันคืออะไรนะฮะ
You dumbass.
แต่ให้เดาก็แบบน่าจะแบบเสริมเกราะมั้ง ให้รถมันแบบเออมันแข็งแรงขึ้นอะไรประมาณเนี้ยฮะ คือเหมือนแบบให้พร้อมสำหรับการโจรกรรมทุกอย่างอะไรเงี้ย ขับชนรถเป็นรอยไหมก็เป็นรอย น่าจะแบบโจรกรรมแหละ โอเค อืด อืด โอ้ย ชน โอเค อืด อืด อ่า ผมก็ลืมไปว่ามีรถอยู่หนึ่งคัน อ่า ลง อ่า ออก กึ๊บ ต่อไปเป็น เป็นถึงตาของไมเคิลนะฮะ อ่ะ โทรหามนุษย์คอมพิวเตอร์ เลสเตอร์ เนี่ย not a scratch เนี่ย มีรอยอ่ะ <laughs> มีรอยชนนะ โถ not a scratch โถ ไม่น่าเลย จะโทรหาไหม ไม่โทรเนาะ อ่ะ เอาโทร เฮ้ย
The second gauntlet's in the lockup, modified and ready.
All right, one less thing to worry about.
โอเค ต่อไปของไมเคิลฮะ ก็อย่าให้มีร่องรอยนะฮะ
You're never fucking good enough with those people.
มาสงสัยมาเล่นบอส เอ้ย มาเล่นกอล์ฟ โอเค แหม ชีวิตชิวๆอีโอเคฮะ ต่อไปฮะ สถานที่สุดท้ายฮะ ก็คือ ตรงแห่งไหนวะ สักครู่ฮะ กำลังส่องฮะ <laughs> ปลดรอสักครู่นะฮะ เอ้ย ตรงไหนเนี่ย หลงทาง เอ้ย ไม่ใช่ อ่า ตรงนี้ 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 อ่า อ่า แย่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 ตรงนี้ อ่า อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ แย่แย่ อ่า อ่า ตรงนี้เลย อ่า ตรง ตรงนี้แหละ <laughs> นี่แหละฮะ อือหือโบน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 ไม่ใช่ด้านนี้ โอ้ซึ่ง อยากได้ธุรกิจกอล์ฟเหมือนกันนะเนี่ย ธุรกิจกอล์ฟนี่คงไม่ต้องทำอะไรเลยมั้งเนี่ยฮะ <laughs> ธุรกิจกอล์ฟมานั่งตัดหญ้าอย่างเดียว เออเรื่องของไมเคิลรู้สึกว่าจะเป็นรถที่ดูดูหรูหราฟู่ฟ้าที่สุดแล้ว แล้วก็ดูร่ำรวยที่สุดแล้วล่ะ แต่คิดถึงรถสีแดงคันนั้นอะจำได้ไหมฮะที่ว่าลูกมันทรยศอะที่มันขโมยรถของพ่อไปอะแล้วมันเอารถรถกะโหลกกะโหลกสีแดงกากๆมานั่นแหละ อันนั้นน่าจะเป็นรถชั่วคราวแหละพ่อไมเคิลก็คงซื้อมาแบบชั่วคราวนะ เอออุ๊อะไรอะรถขนเงินนะฮะ ผมจะไม่ยุ่งกับเขา <laughs> ขี้เกียจเราจะไปทำภารกิจของเราขี้เกียจยังไม่อยากโดนจับตอนนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคนอนนอนคันสุดท้ายผมสัญญาว่าจะไม่ให้มันเป็นรอย นะเป้าหมายข้างหน้านั้นอ้าเอ้ยไม่เป็นไรครับรถเราไม่รถเราเป็นรอยไม่เป็นไรทำไมโอ้โหรถเราแข็งขนาดนี้อ๋อก็เกือบหลุดกันชงกันชนเกือบหลุดเหมือนกัน เกือบถึงแล้วเอ๊ะแถวแถวนี้คุ้นๆแฮะเอ๊ะมันก็น่าจะคุ้นนะนะเอลงเอเลี่ยนอะไรเงี้ยกันชงกัญชามาครบโอ้รถจอดกันอย่างนี้เลยเหรอเออเย่ <laughs> โอเคฮะอันนี้รถของไมเคิลซิ่งไหมก็ซิ่งใช้ได้อยู่การควบคุมก็พอๆกันการควบคุมรู้สึกอาจจะยากหรือมันคันเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยคงไม่ใช่คันเดียวกันนะนะแต่ก็ถือว่าเป็นรถสปอร์ตเหมือนกันฮะซิ่งซิ่งได้เหมือนกัน เอออย่าอย่าให้มีรอย คือตอนนี้ชนได้ฮะ เพราะว่าเดี๋ยวพอไปถึงที่นู่นปุ๊บเราก็ต้องซ่อมรถใช่ไหมล่ะ โอเค I'm so excited การควบคุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่คันนี้ โอเค เข้ามาด้านนี้จื้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคันสุดท้ายแล้ว เฮ้ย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  จะได้ภารกิจปล้นแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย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  เตยได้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  ปัง เอ้ยได้ได้ได้ มา มาปึ๊บเดี๋ยวผมขอ Google ก่อนละกันนะฮะว่าแบบเอ้ย อันไอสิ่งนั้นมันคืออะไร ไอ้ heist heist เนี่ยแป๊บนึงนะ อ่า repair นี่ไง go สักครู่นะ go เฮ้ย E I S T P R E P P R E P Google Translate ฮะ มันจะได้หรือเปล่าเนี่ย โปรดถือสายรอสักครู่นะแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า มันก็ถ้าถ้า Google Translate ก็คือ เตรียมตัวปล้นนั่นนั่นเองแหละนะฮะ ก็ เออ ไม่รู้อ่ะ อ่ะ ใส่สี อ่ะ แปะรถนิดนึง อ่ะ อ่า สีเยอะเหลือเกิน อ่ะ สี สีที่หนึ่ง สีที่สอง เออ no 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 แป๊บหนึ่ง ตึ๊บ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 อ่า อ่ะ รถไมเคิล อ่ะ เท่ๆหน่อย โอเค โอเค เรียบร้อย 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 มัน คือมัน มัน มัน มันเหมือนแบบเป็น เออเป็น เป็นอุปกรณ์อัปเกรด อัปเกรดรถชนิดพิเศษนะฮะ ที่ใช้ ที่ใช้ในการ เอ่อ เตรียมภารกิจ อันเนี้ยนะฮะ นี่รถไมเคิลรู้สึกจะดูเจ๋งสุดหรือเปล่า มี มีสองเฉดสี อ๋อ หวังว่าจะไม่เป็นรอยนะฮะ เออ โอเค โอเค การควบคุมรู้สึกจะย่ำแย่นิดนึง แต่ก็ซิ่งดิ อ๋อ ถึงแล้วฮะ ถึงแล้วฮะ อย่าชน no no อย่าชน no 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 เปิดสิครับ ฮัลโหล เปิดสิครับ เปิดสิเฮ้ย เออ เอ้ด้านนี้จอดเต็มแล้ว no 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 ตอนนี้จอดเต็มแล้วมาด้านซ้ายฮะอ่าเปิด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 เอ๊ะอ้าว อะไรเนี่ย เอาเปิดด้านนี้เออ โอเค ลง รถใหม่เอี่ยมอ่องเงาวับ ภารกิจ เสร็จสิ้น เรียบร้อย แล้วหรือเปล่า No squad อ่า อันนั้นภารกิจใช้จ่ายเงินนะฮะก็คือเราจะประหยัดเงิน อู้ ไหนไหนอ๋อโอเคฮะภารกิจนี้ก็อ่าเดี๋ยวจะโทรหามนุษย์คอมพิวเตอร์หรือเปล่า โทรฮะ Hello
Third and final gauntlet's primed and ready.
คันสุดท้ายเตรียมพร้อมเรียบร้อย
Excellent. I'll let the others know we have everything we need. We'll meet at the strip club.
โอเคทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นกันนะกันนะฮะ โอเคฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในภายภาคหน้าฮะ ก็อันนี้รวบรวมรถเรียบร้อยฮะที่ใช้ในการ ที่ใช้ในภารกิจปล้นฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะเดี๋ยวตำรวจมาโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย หยิบไปเท่าที่หยิบได้นะอ่า โอเคมาทางนี้
All right, come on, come on, come on. We got a schedule, guys.